สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการทำ Motion Guide นะครับ Motion Guide หมายถึงอะไร หมายถึงให้วัตถุนะครับวิ่งตามเส้นที่เราขีดไว้ตรงนี้นี่เห็นไหมเส้นที่ดำๆที่เราขีดไว้ตรงนี้ให้มันวิ่งตามแค่นั้นครูจะวิวให้ดูนะครับนี่เห็นไหมจรวดเรามันก็จะวิ่งตามเส้นที่เราขีดไว้ทั้งหมดเลยนี่อันนี้เป็นไกด์เส้นไกด์ที่เราขีดไว้ให้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับอ้าวมาเริ่มขั้นตอนการทำเลยนะครับ Action Script สองจุดศูนย์ เหมือนเดิมอ้าว layer หนึ่ง layer หนึ่งครูจะวาดวัตถุนะครับครูจะวาดอ้าวครูจะวาดจรวดอ้าวจรวดจรวดนักเรียนวาดให้สวยกว่าครูนะครับอันนี้ครูใช้เวลาน้อยทำให้นักเรียนเข้าใจแค่นั้นแล้วก็ใส่สีสันจรวดครูสีเขียวจรวดครูสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคต่อไปคลิกที่ layer นะครับ add motion guide เห็นไหมตรงนี้หรือหรือนักเรียนไม่ทำเอาตรงนี้ก็ได้ให้นักเรียนมาคลิกตรงไหนตรงนี้นี่เส้นไกด์อยู่ตรงนี้เห็นไหมตัวที่สองตรงที่ insert layer ขึ้นมานี่แหละคลิกตรงนี้ก็ได้หนึ่งครั้งปึ๊บจะมี layer guide ขึ้นมาหนึ่ง layer นี่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ให้ใช้ดินสอนี่ pencil วาดนะครับใช้มันวิ่งไปไหนบ้างอ้าวเริ่มจากตรงนี้วิ่งมานี่วิ่งมานี่ขึ้นมานี่ลงมานี่แล้วก็ไปนี่เลยอ้าวนะครับลักษณะเส้นใช้มันวิ่งตามนี้เลยครับแล้วก็เมื่อนักเรียนวาดเส้นเสร็จวาดเส้นเสร็จแล้วเอาไปที่เฟรมที่ยี่สิบห้า insert key frame ขึ้นมาเฟรมที่ยี่สิบห้า insert key frame แล้วก็ layer หนึ่งเฟรมที่ยี่สิบห้าเหมือนกัน insert key frame อ้าวจรวดเรามาละทำให้เป็น tween เฉพาะ layer ที่หนึ่งนะครับอ้าวทำเป็น motion tween เอา create motion tween โอเคมีเส้นมาแล้วต่อไปเราจะกำหนดจุดเริ่มต้นนะครับมาที่เฟรมที่หนึ่งคลิกหนึ่งครั้งอ้าวเริ่มต้นเราก็ดึงให้มันอยู่จุดเริ่มต้นเราจะเริ่มต้นตรงไหนเอาเริ่มต้นตรงนี้อ่าจุดที่หนึ่งเอาลักษณะยังไงหันหัวเอากูจะหันหัวให้คลิกให้มันหันหัวไปด้านนี้เนาะโอเคจุดที่หนึ่งแล้วก็จุดสิ้นสุดสุดท้ายเราจะให้จรวดตัวนี้ไปอยู่ตรงไหนดึงมาเนี่ยสุดท้ายอยู่ตรงนี้กูจะหันหัวทิ่มลงมาแบบนี้อ้าวจุดสุดท้ายอยู่นี้โอเคลองวิวดู Control Enter อ้าวไปแล้วเอออึ๊บน่าเหมือนที่เราทำไว้เมื่อกี้ไหมตามเส้นทางที่เราขีดไว้เมื่อกี้นี่นี่เราเขียนไว้ โอเค ได้แบบนี้แล้วเอาครูจะทำ insert layer อีก layer หนึ่ง สร้างอะไรขึ้นมา อ่าครูจะสร้างภูเขาขึ้นมาอีกหนึ่งภูเขา เอาเป็นวิวเฉยๆอ่าเหมือนกันอ่าภูเขา ภูเขา ภูเขา ทำฉากขึ้นมานะครับ เอาทำฉากให้เขา ทำฉากง่ายๆขึ้นมา อ่าทำฉากง่ายๆขึ้นมา ภูเขาสีเขียวอ่าสีเขียวนี้ โอเค อ่า Control Enter View ดู นั่น มันไปซ่อนอยู่ข้างหลังภูเขาทำยังไงอ้าวเรื่องเรียน layer เรียนแล้ว เอา layer ที่หนึ่งมาไว้ด้านบน layer ที่สามลงมาข้างล่าง Control Enter ดูอ่าออกมาแล้วแค่นี้ ออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว ง่ายไหม โอเคง่าย เดี๋ยวจะให้งานนักเรียนไปเพิ่มอีกนะครับให้นักเรียนทำทั้งหมด สี่ layer และหนึ่งไกด์ ที่เธอจะเขียนอะไรก็ได้เป็นรูปคนเดินก็ได้ เป็นรูป ยานอวกาศเป็นรูปรถวิ่งก็ได้แล้วก็ทำนักเรียนทำฉากข้างหลังขึ้นมาเหมือนกับนักเรียน ทำใน layer ที่ส่งครูนั่นแหละครับแค่นี้ก็จบเรื่องทำ motion นะครับ motion guide ขอบคุณครับ